ก็ขอกราบสวัสดี ก็อยู่กับผมอีกแล้วตะ Gamer TV นะ ตอนนี้เรากำลังทำสวนอยู่เนี่ยทำฟาร์มข้าว เอ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
นี่ดูให้แล้ว
เออ
ผมก็
แต่เราทำอย่างนี้แต่เมล็ดข้าวเราก็ยังไม่มีนะฮะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด <laughs> you know เฮ้ยอย่าแลนเหยียบอย่าแลนยำอันนี้แล้วมันสิพัง การเฮ็ด
ตั้งว่าเสียไป มันในขอบเสียไปแล้ว
มันหลุดออก
นี่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวเรารอให้ข้าวโตก่อนแล้วเราค่อย ไอ้ดี บอกแบบภาษาบ้านเฮาได้อเห็นรอให้เขาใหญ่ก่อนเฮาค่อยไปล่องัวเขาคอก แม่งคือแหลกเถอะวะ
แก จ้า2 บาทใจ
นี่ก็คือ skin ของผมนะครับ ถ้าใครชอบก็เอาไปทำตามได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน เซลฟี่หน่อย part นี้เราว่าจะทำไอ้นี่ จะทำบ้านอีกหลังหนึ่ง ไว้ให้น้องๆเขาได้อยู่กัน you know
แม่งเผลอแป๊บเดียวไปชาร์จแบตโทรศัพท์เปิดเบิ้งตัวมันนะ
เออ โอ้หามเลย
เอามาเนี้ย มันเสร็จละเบิ้งไปชาร์จแบตปุ๊บ
เซลฟี่แล้วเซลฟี่แล้ว
ยังไปซื้อไก่นี่บ่
มาเซลฟี่จ้ะ
ไปเบิ้งอีกตัวนึง ว้า
ดี
เต้นเต้น หันหน้าไปทางคุณหันหน้าไปทางคุณมาเยืนมาเยืน
อาจารย์
เร็ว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 
แม่ กำลังมีบอล
ให้เอาภาพนี้ภาพปกเขามีโปรแกรมตัดต่อภาพยนตร์บ่
คนก็มี
เสียวเป็นเสียงเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตีกันแค่มันเนี่ย ทัดหน่อยบ้างเนี่ย น้องบักตัวประกอบมึงหนีเด้อตัวประกอบ
หนึ่งสอง
เดินฟ้องเหรอมันตับ
แชะ เอาแล้วนะครับเราก็ได้ภาพสวยๆแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำอะไรดี
<coughs> นอนดีกว่า
เฮ้ยเข้าบ้านมืดแล้วเปิดผีเว้ย เฮ้ยกูเปิดผีเว้ย
ตีเอาแล้วห้าเนี่ย หัวเปล่าแล้วมึงเอาไปเรื่อย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาผีอยู่ใกล้เนอะ
เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแกล้งน้องเหมือนเดิมนะฮะเอาไหมเอาไหม
<coughs>
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เอาจัดรถเรียกมันไหมจะเบิ่งเรียกมันไหม ผมมันเฮ็ดมันเนี่ยมันเฮ็ด
นอนเฮ้ยนอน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  you know
มันธรรมดามัน
เดี๋ยว
เนี่ยลุมมันเอา
หลุมอยู่บ่
เนี่ย
หลุมอยู่บ่มันเครียดเลย
เอาของขึ้นมามันเอาแต่ดาบมัน
มันจะเครียดเลย
เนี่ย
ได้ครับให้ดับ
มันแค่ละ ดาบสองอันจอบอันนึงขวานอันนึงนะ <coughs>
อ่ะ กัดมาเอาดาบ
เดี๋ยวเอามันเอาดาบ
นี่ก็เป็นน้องใหม่นะครับที่เขาบอกเขาอยากเล่นด้วย ก็ ต่อไปนี้พวกเราก็จะมาแชทเกมกัน3คนมี เติ้ลเกมเมอร์แล้วก็กัดเกมเมอร์แล้วก็ผมตะ Gamer TV เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันตรงเอาตรงนี้แหละวะ บ้านหลังเล็กๆไม่เอาใหญ่โตอะไรมากมาย you know
หอนก็ผ่าดาบไหม
ปึ๊บ you know ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งสองวางสามปึ๊บ
มันจะหันมาหาร้าน หันมา
ไอ้ว่าไง ชุดนายทำไมขาวสะอาดจัง you know
เนี่ย
ปึ๊บ ตรงนี้เฟี้ยวฟ้าวตึกหนึ่ง
หัวแล้ว
สองสาม
มาอย่างนี้เลย ไป
ตรงนี้เหรอ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เต้นตกได้ถูก ไอ้ตาเอาไว้เนี่ยมันตกได้สูง ฮะ มันตกได้สูง
โอ้มึงใส่บ่คือฮะมึงเอาตัวกูมาใส่เบิ่ง
หนึ่งสอง
เอากูสิเอาคืนอยู่แล้ว มึงเบิ่ง
เฮ้ยต้องการไม้เฮ้ยต้องการไม้พากันไปตัดไม้นะแปะ
อ๋อ ลองให้กูใส่เบิ่งฮะ เอากูเอาคืนแล้ว
ไป
กูขับเอาก็ได้
เฮ้ย พากันไปตัดไม้นะแปะ
โอ้ส่งเพชรส่งเพชรก็ได้เลย
เดี๋ยวไม่ในกล่อง
เพชรกูมีเว้ย
สวน ไอ้พวกไก่
หืม
มาตัวนี้ว่านี่อยู่นี่ซุมือบ่เนี่ย
บ่ มาพี่ไม้ด้วย
ไปมันกิน
เออหาแดกดัก
นั่นบ่เนี่ย
เอ้ยว่าจังไดล่ะหมอคือบ่ไปตัดไม้หมอ
คนตัดเสื้อ เก็บปอก
สายอัน
กูมันจะปอด ประมาณ ไก่ฟันด้วยบกปลาเจ้า
หมอไม้เบิดแล้วหมอ
ยังบอกไปปัญหาเจ้าของร่างนี่ ไป นั่นนะไก่ฟันเลยบกปลาเจ้า
ลักซ้ายมันเห็ด
นี่อ่ะกลัวเราออกมาสิพัง
อิหยังพัง
หัวบักห่าน่ะ ไปไกลๆเลยนะ มึงอย่ามายุ่งกับฟาร์มวัวกูเว้ยฟาร์มข้าวกู ขอโทษครับเว้าผิดไอ้เนี่ยพูดผิด you know ได้เยอะยังไหมเติ้ล
ฮะ
ไม่ได้เยอะแล้วบ่
18
คือว่าตัดไม่หลาย เนื้อ
เฮ้ยแฮงคนเบิดว่าเดี๋ยวคนไป
เนื้อในกล่องน่ะ
เนี่ยตุ๊กตาที่วางอยู่หน้าบ้านนี่บอก อันตุ๊กตาที่วางอยู่หน้าบ้าน
นี่แบบเดียวกัน
หันไปบอกหันไป แจกได้200 มันแดดแฮงออกบ่เบิดเนาะ
ยังแดกแฮนยัง
ยังบ่เพิ่มหรอก
แฮนบ้านป้องเลยกินได้
ไปตะไป
EP นี้มัน part นี้มันก็จะมีคำหยาบมากครับ ขอแนะนำเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีไม่ควรดู you know
อีจักรยานี
ย
พักก็กันครับ ต้นตาลเนี่ยเหรอ จังเลย <laughs> บอกต้นตาลนะ
จบ part นี้เอาไปเฮ็ดอันนั้นเนาะโฟกัสเนาะ
อืม
อัน ภาพอันนั้นตัดต่อนะ แต่ว่าที่อยู่ให้เราตลอดว่าเราเฮ็ดพลาดเองเราเอาไปใส่จังซี่ไหม
อืม
หรือว่าให้เราตัดต่อเอง
อืม
แม่นบ่
เออ
เฮ็ดดนตรีออก
เสียดนตรีเสียดนตรีใส่พร้อมนะ
ลืมมัน
เต้นหมาตัวนี้ได้คนละ29
ฮะ
ทำมี
พอละ
ยังแต่งเพลง ได้สองดาว
part นี้ก็จะประมาณ10หรือ18นาทีก็จะนี่นะครับ เพราะว่ามันอัดยาวไม่ได้
แบตจะหมดก่อนเลย ไอ้ตาเฮ้ยเอาง่าย
ตีหาแม่งเดียวเนี่ย
เดี๋ยว part หน้าเราจะมาแกล้งน้องกันนะ
เต้นเต้นเต้น เต้น เต้น
เสี่ยวเหรียญมึงเตะ
ชนะอย่างใสสะอาด ยายาใกล้ตายแล้ว
เสี่ยวเหรียญมึงเตะ
ยามันใกล้ตายแล้ว
บ่ได้ดอก ไอ้ปิง ปิง ไอ้ปิง อืม ยืนขวาบ่เนี่ย
ตามมาให้มาเอาลูกเจ้า
แล้ว
แล้วออกมันถึงที่ คนนั่งดู ไม่เห็นใกล้ปุ๊บ เราเอาโทรศัพท์เก็บไว้
ก็อยากจะบอกคนที่เล่น Minecraft นะครับ
ยังคือเครื่องเดียวไป
ถ้าชอบ skin ของพวกผมก็
ไอ้พวกกันตายไปนั่นจมน้ำตายบาดเจ็บ
บ้าน ฮะ
เอาไปทำไปไอ้นี่กันได้นะครับ
ฮะ
ไอ้เจ้าแบบของ
เอาไหมล่ะเอาไหม
skin ก็ไม่ได้สวยไม่ได้อะไรนะ
แม่ตาบอกมึงไปซื้อขนมกินอีก
แต่ถ้าชอบก็
มึงให้กูได้บ่
you know
อยากให้แม่กินอ่ะเดี๋ยว
จะบอก
ถ้าชอบก็เอาไปทำไปเล่นกันได้
เอาหน่อยนึง มีเงินยืมก่อน5 บาท
แม่นบ่หมอ
มา
นี่หมดโลก
เอามาเอาหน่อยนึง ยืม5 บาท
แม่นบ่หมอว่าจังไดหมอ
เฮ้ยพวกกันจะสอนเลย
เนี่ย เบียร์มึงไหนวะ
เอ้ยมาขุดดินใส่กูมึงอะ
โอ้ยกำลังไปเดี๋ยวขันคนกลับขันคนมาเล่นเดี๋ยวคนหันขา
2 บาท 2 บาท
ไอ้ตาไฟฟ้าเจ้าเก่งหมดนี้หรอ
อีหยัง
ไฟฟ้าเจ้าเปิดเก่งหมดนี้หรอ
จะไปมุดน้ำหาของกันนะ เอาของกันไปเนี่ย
เดี๋ยว
มุดน้ำนะ
จักหน่อยดู
เตือนมันตีไป
sorry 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 sorry
ได้สองดาว What the
บ้านหลังนี้ผู้ใดสิมาอยู่
What ไม่ได้ดาวรู้ป่ะ
มึงนี่ไปเกิดท้องไหนวะเนี่ยท่านถึงกลับเพจบอกมึงอ่ะ
คนคนคนมาหาเจ้าคนก็ต้องเกิดที่มัน
หาเตือนขา
ตายไหม เพื่อน
เอ้ย ไอ้ไอ้กูเลยนะมึงอ่ะ
ไอ้บัวเลี้ยวไอ้ตันไอ้ออกนั่นโดนขาเบิดแล้ว ใส่ตายังขาเนาะ
มึงอะขากูอะ
ขา พวกไอ้ขาเจ้าจมน้ำตายเจ้าคุ้มคนเราเจ้าไปซื้อนั่น
กูไปจมน้ำกูขึ้นฟังแล้ว
พวกมึงคือ เนาะ
เนาะ
คนกำลังยืนเบิ่งเจ้าแท้
ฮะ เนี่ย เดี๋ยว
ไม่ได้งานอะ
มาแล้วครับกินไข่ปิ้ง
เต้าเตรียมน่ะคนขาแท้แน่นอน
เดี๋ยวกูกลับมา
ใส่โฟกัสแล้ว
กูขายเลย
น่ะ
เดี๋ยวกูสิคาบที่นอนมาให้แล้วมึงก็มา
แต่
แล้วมึงกูสิ
ไอ้นั่นแล้ว
มึงเฮ็ด
คนสินอนอยู่บ้าน
ไปเนี่ย ที่นอนนี่สิ
แต่แล้วผู้ใดสิไปหาคนบ้าน
เดี๋ยว
ฮะ
ผู้ใดสิไปหาคนบ้านบักเดินขาคนตาย
ปลุกเตือนรถแลนมาให้มันขามึงไหม
เนี่ย
เดี๋ยวไปหา
ตอนที่ว่าแบตกูเบิดแล้วบักแห้ง มึงแบตมึงเบิดกูตีมึงตายเลยเดี๋ยวมึงเปล่า
ขวัญมึงมาหอดกูแล้ว
ขันว่าเดี๋ยวขันนี้ก็ไม่น้ำหา
ไปหามึง
ย่างไปอะไรเนี่ย
ไปรวดยางหายรวดไปหามึง
แป๊บนึงนะหมอกินไข่ปิ้งก่อน โอ้แม่งใหญ่กว่าบ้านกูอีก
อย่างไรจะ
นี่
ไอ้อะ
มัว
บ้าน
บ้านอีกหลังนึง
บ้านคนบ้านคน
นะ
คนมาอยู่เด้อ
นี่ ฮะ
ทางคนมาอยู่มึงเนี่ยสองคนอ่ะ
เออ
แล้ว
ใหญ่กว่าบ้านกูอีก you know เฮ้ยเข้าบ้านมืดแล้ว
เอาไปงั้นไม่คนเขาก็รับคนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มา ต่อกัน part หน้า แล้วก็อย่าลืม กดไลค์หรือ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย